ธเนศว่ายังไงครับวันนี้จะทำงานหรือไม่ยกบอลยาวดึงบอลไหนทำงานโก
เฮ้ย
โก
เฮ้ย
โก
เฮ้ย
โก
เคีย
แล้วก็
ยังอยู่
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
เอาละครับพี่น้องครับมาถ่ายดาวลูกโลดขอแค่ ตงเดียว
เอาละครับตรงเดียวเท่านั้นว่ายังไงจะทันไม่ทัน
ทันไม่ทัน
ทันไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็
ทันไม่ทัน
โก
โอ้ ฮิโอ
ฮิโอ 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 วันนี้ขอเสนอคำว่า
ว้า
คดี
พลิก
แต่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 โอ้ยมันสดสด
เฮีย
เฮ้ยไปไหนวะน่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ย มาดิไอ้เชี่ยลบเฮ้ย